อ่ะมาพบพ้อกับคลิปสองพี่น้องมาเบิ่งสูตรนะครับยำปลากระป๋องของ <laughs> พ่อทูนนะครับพี่น้องมาพบกับ อี พี สองเนี่ยเป็นเดครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องปองกกพี่น้องปองไปนะครับมื้อนี้มาเบิ่งสูตร
เรื่องนี้ เนี่ย
นะครับสูตร วันนี้มาตีไทยขัวพ่อทูนนะครับสูตรยำปลากระป๋อง
ไม่ใช่ ต้มปลาไม่ใช่ต้มไก่
ไม่ใช่ต้มปลานะครับ
แต่เป็น
ยำปลากระป๋องครับพี่น้องครับ
อาหารหากินยาก
โอ้แม่นบ่ครับ
แม่นค้างไว้เป็นปี
นี่พี่น้องเฮ้ยสีสัน นะครับ ฝากพี่ฝากน้องมาเบิ้งนะครับอัปเดตคลิปให้พี่น้องเบิ้ง ครัวพ่อทูนนะครับพี่น้องครับ นี่ ยำปลากระป๋องนะครับหนุ่มสาวโรงงานนี่นะครับคือว่า
ขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้นะครับมาม่าปลากระป๋องนี่ครับ นี่
อาหารว่องไว
อาหารว่องไวนะครับแล้วก็แซ่บพร้อมดิ
ไงบน
ยำปลากระป๋องมีอีกสูตรหนึ่งนี่พ่อ
สูตรใด
สูตรเอาบักม่วง ม่วงสมม่วงสุกนี่แม่
อ้อยถ้ามีก็ใส่ดิ
ย่ำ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 แล้วตักตอนปลากระป๋องเนาะ
อืม อืม
ถือว่าแซ่บความ
เนี่ย จวดเลยติ
แม่นครับ ถือว่าเมนูแบบ แซ่บๆนะครับพี่น้องครับ
บ่ได้กินดนไหมก็เลยคิดอยากสิเด้
โอ้แม่นบ่
เนี่ย
บ่ได้กินโดนนะครับกับเมนูปลากระป๋องครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันครับ ว่าสูตรข้าแม่จะเป็นแบบใด นะครับพี่น้อง
เนี่ย ฝากไม่ได้
อันนี้ก็แม่นลาบงัว
มีงานแต่งมากเลย
ไปกันแต่งมา
เศร้า
ลาบงัวโอ้ย
ได้ฮอมาให้เจ้า
ครับ
กับดาบไม้
โอ้ มาเบิ่งสูตรนี่ครับ อนามัยนะครับพี่น้องต้อง ล้างผัก ล้างผักก่อน
ผู้รู้จัก
นะครับ นี่คือใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดกับซอยนะครับเพียที่ดับกลิ่นเฮ็ดให้กลิ่นหอมนะครับพี่น้องครับ
เพิ่มความ
นี่คือใบมะกรูด
หอม
เฮ็ดให้หอมนะครับ โอ้ยวัตถุดิบหลายเพียบนะครับพี่น้องครับ วัตถุดิบเรามีเยอะ นะครับก็คือซอย โอ้คือซอยทีๆเลย
จัง
ครับ
เคี่ยวละเอียด
เคี่ยวละเอียดนะครับพี่น้องครับ เคี่ยวละเอียดโอ้ยสุดยอดนะครับสุดยอด
นี่
สุดยอดอีหลี
เมื่อขึ้น กินหยังเอากินไอ้
เมื่อคืน ลูกชิ้นครับกินลูกชิ้น
รอบดึก
เอฟซี เพิ่นเหมาให้
รอบดึกคือว่ามีเนื้อย่าง
เนี่ยย่างบ่บ่เอาบ่เอาเลยนะครับมันเน้นท้องแห้งบ่ฝืน
บ่ อ๋อก็เลยให้ผู้อื่นกิน
นะครับพ่อเอกเต้เรา ซื้อเนี่ยย่างมากินครับเมื่อคืนสั่ง
มีคนเหมาบ้างติ
จักบ่รู้คือกันครับ
อืมก็เลยปล่อยเขากิน
ก็เลยปล่อยกินเลยโอ้เอาเต็มที่เลยซั่นดอก
อืม
มื้อนี้เสี่ยอ๊อกขอลาซั่นดอก
เอ้ยสัก
เพราะว่า
บ่เหลือติ
แน่นท้องแล้ว
เอารอบดึกเขามีเนื้อง่วยมัน
ฮะบ่มีบ่มีมื้อคืนนี้บ่มี
ข้าว มี เนี่ย
นี่พี่น้องโอ้ยสีสันครับโอ้
เนาะ
บักนาวนี่ใจดีต้องนวดนวดก่อน
แม่นวด
นะครับน้ำจังทีไร
ให้มันฉ่ำ เนี่ย
ปาดมะนาวโอ้ยสุดยอดนะครับโอ้ผสมพอดี โอ้
เบิ่งเด้อ
เน้นเปรี้ยว
เน้นเปรี้ยวเลย
โอ้บ่พื้น
บ่เน้นเปรี้ยวดอกเน้นแซ่บเลยลูก
เน้นแซ่บเพราะว่ายำมันต้อง
แต่เฮาก็กะเอา
ครับ
ว่ามันสิส่ำใด
โอ้
ใส่ละผงนัว
โอ้ ขาดเธอไม่ได้ คือผงนัวนี่ครับพี่น้องขาดบ่ได้เลย
บนอยู่นี่
นะครับ เปิดผงนัวสะอ่อน สะอ่อนปลูกผงนัวพี่น้องพูด
แม่คุณแม่สุภาพว่าใส่หลายแซ่บหลาย
โอ้แมนแมนความเพิ่นครับ
ถึกสอนพ่อ
คือไปกินกับเขาหรือไปยัง ห้อยเขากินไหม
มันแซ่บดีเด้ลูกถ้าบ่เชื่อลองกินเบิ่งเด้อ
แมนบ่ โอ้ โอ้นี่คือน้ำปลาพี่น้องเติมน้ำปลาใส่ นะครับ
เปิดมีด
เปิดปลากระป๋องนะครับพี่น้องปลากระป๋อง
มา
บ่เน้นบ่เน้นยี่ห้อเด้อครับพี่น้อง
นี่ อย่าไปเบิ่งยี่ห้อเด้อ
แมน
บ่ได้โฆษณาให้เขาดอก
บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อถ้าเพิ่นอยากให้โฆษณาก็ดีนะครับมา
ติดต่อมา
เป็นสปอนเซอร์กับเพชรลำพูนก็ได้นะครับนี่
จักโตซุมื้อนี้เอาบ่ได้กินโดนดอกหนึ่งสองห้าโต
เปิด ห้าตัวพี่น้อง
ห้าโตห้าโต
นะครับปลากระป๋องห้าตัวเลย ถือว่าแล้ว
ยังเดี๋ยวนี่เด้
โอ้โคโลคุเลก่อน โอ
บ่ได้เฮ็ด้ให้เละเด้ของพ่อของเพิ่นเป็นตอนเด้
บ่ บักนาวใส่พร้อมพี่น้องครับบักนาวใส่
ให้เละบ่แซ่บ
โอ้
ใส่สักลูกเดียวลองเบิ่งถ้าบ่เปรี้ยวก็ใส่อีก
เออ นี่คือสูตรนะครับให้พี่น้องเบิ่งสูตรแบบง่ายๆ นะครับเพียพี่น้องอยู่ ทางต่างประเทศทาง
เนาะ แม่นคิดอยากกิน
โรงงานที่สิอยากเฮ็ดเฮ็ดเมนูนี้ได้บ่บ่แพงสูตรครับ
อยู่บ้านเฮามันยี่สิบบาทหรือสิบเก้าบาท
โอ้ยประมาณ ยี่สิบเอ็ดบาท
แม่นขึ้นแล้วเดี๋ยว
โอ้ยปลาป๋องเนาะ
อยู่ต่างประเทศก็สิบ่
นะครับ
ห่วยสี่สี่สิบกว่าบาทจังซี่ซั่น
พูดแล้ว คนโคเลโคเลกันถือว่าเรียบร้อยครับพี่น้องครับ
บ่ได้เฮ็ดเละ
บ่โอ้บ่เน้นเละนะครับโอ้ยเบิ่งสีสัน
บ่มักเละอือ เบิ่ง
นะครับเป็นตากินมากๆเลย นะครับสีสันพูดอ่ะ
สูตรพิเศษเด้อพี่น้องเด้อ สูตร
อืม
ให้มันเข้ากันมันก็อร่อยแล้ว
แม่นครับ โคเลโคเลให้เข้ากัน รับรองเมนูนี้แซ่บแซ่บไปอีกแบบนะครับ
ไปซิมดู
ถือว่าเรามาอะแดปปลากระป๋องให้มีรส
อืม เจ๋วเลย แซ่บแซ่บ
จับ
อืม
โอ้อะ
สูสีกับลาบงัวให้เลือกเอาให้จะกินลาบงัวกินเป็นปลาปัง
แม่นโอ้ยตัดกันคักเถอะเนาะบัดนี้เนาะ นะครับ
เจ๋วเลย
อ่ะคลิปนี้บ่มีอย่างไรครับก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับที่เพิ่น
เกี่ยวกับกินกิน
กดติดตามนะครับมื้อนี้มาอัปเดตเมนู ปลากระป๋อง ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอกครับนี่ครับ
ยำปลากระป๋อง ให้พี่น้องอยู่
ออกมาแล้วดูหน้าตา
ต่างประเทศ
ครับ
อยากกิน
อยากเฮ็ดกินบ่แพงสูตรเฮ็ดได้นะครับพี่น้อง รับรองสูตรนี้ แซ่บแท้แม่นแน่นอน
มา
แล้วพี่น้องเอ้ย มีปลากระป๋องอยู่ในครัวเอามาเฮ็ดกินได้ สูตรนี้บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่หลาย
มีบักกูดบักนาวบักกูดบักข้าวบักพร้าวบักเวอ เอามาซอยซอยลงเขียงเรามาเฮ็ดกินได้บักพริกผงน้ำ
บักพริกบักพริก บ่เป็นบักเวอร์บักพริกบักพริก
โอ้ โอ้เขาเจ้า
นั่นเด้ข้าวเจ้าอุ่นเลยเด้
โอ้เอาเอาเลยเอาเลยนะครับเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเด้ ทอด
ว่าเสียว่ากะกินมาแล้วนะครับอยู่ที่ทำงานอาคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง
มาพี่น้องนะกินน้ำกัน
นะครับ
ครับผม